Mindset ทัศนคติหรือว่าความคิดของคนเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ มันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่าง อะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นสิ่งยิ่งใหญ่ต่างๆในโลกนี้ที่มันจะเกิดขึ้นค่ะ ที่มันเกิดขึ้นแล้ว มันต้องเกิดขึ้นแล้วก็ชัดเจน ตั้งแต่ในหัว ตั้งแต่ในความคิดก่อน คุณคิดว่าโลกนี้จะมีเครื่องบินได้เหรอ ถ้าเกิดว่ามนุษย์ไม่เคยคิดว่า เฮ้ย เราน่าจะสามารถบินได้เหมือนนกนะ ถ้าหากคนไม่มีภาพนั้นในหัว ถ้าสองพี่น้องตระกูลไร้ไม่มีความ ไม่มีภาพในหัวว่าคนจะขึ้นไปอยู่บนอวก บนอากาศได้ มันจะมีเครื่องบินเกิดขึ้นมาได้ยังไง หรือว่าถ้าหากว่าไม่มีใครคิดว่าวันนี้เราจะสามารถติดต่อสื่อสารถึงกันได้ทั่วโลก เราจะสามารถใช้คลื่นอะไรก็ไม่รู้ที่มันอยู่ในอากาศ เพื่อทำให้โลกใบนี้มันเติบโต โลกนี้ก็คงยังเหมือนเป็นยุคหิน เราก็คงยังต้องเดินไปทำงานหรือเปล่า เราก็คงยังปลูกผักเลี้ยงปลา เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆในโลกนี้สิ่งมหัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้น มันเกิดจากความคิด มันเริ่มต้นจากความคิด ถ้าเอาเรื่องของเราง่ายๆ ถ้าวันนี้เราคิดว่าเราทำไม่ได้ เราไม่เก่ง เราไม่มีความสามารถ เราไม่มีทรัพยากร สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เราก็จะอยู่แบบนั้น เราก็จะไม่ไปทำอะไรให้มันมากขึ้น เพราะเราทำไม่ได้ไง แต่ถ้าหากคุณมีความคิดว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ ถ้าหากอะไรที่เราทำไม่เป็น เราก็ไปฝึก เราก็ไปเรียนรู้ เราก็ไปเริ่มต้น สุดท้ายแล้วเราจะทำได้ ถ้าหากเราจะทำ นี่คือ mindset ค่ะ เพราะฉะนั้น mindset จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริง ที่เราบอกมันคือความจริง มันจะต้องเริ่มต้นเกิดขึ้นจากในหัว ในความคิดของเราก่อน ถ้าเราคิดว่าเราขายไม่ดีตั้งแต่เช้า มันก็จะเป็นเช่นนั้น พอเราเห็นภาพนั้นแล้ว มันจะพาเราไปสู่จุดนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ฝึกในเรื่องของการคิด แทนที่เราจะคิดถึงสิ่งที่เราไม่ได้อยากให้มันเป็น สิ่งที่เราไม่ต้องการในชีวิต ก็เปลี่ยนเป็นคิดถึงสิ่งที่เราต้องการแทน ไม่มีอะไรเสียหายค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์ออกไปด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้เข้าใจในเรื่องนี้ให้มากขึ้นค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ครูจอย Business Expert